นั้น เพียงแต่ขับไล่นั้นเราพอจะทำได้ ชาวพระนครก็มีความพอใจ ก็เลยพากันขับไล่พระเวสสันดร ออกจากพระนครสิพีไป พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรี ชาลีแก้วกัณหาโอรสธิดา พากันเดินทางออกจากพระนครสิพี ไปสู่เขาวงกต เพื่อไปบำเพ็ญพจน์ เนกขัมมบารมี ในอันที่จะทำให้บังเกิดความสำเร็จในชาติหน้า เอโกพรามโน ในครั้งนั้นท่านกล่าวว่ามีพราหมณ์ผู้หนึ่ง มีนามว่าชูชก อยู่ในหมู่บ้านคามคาม ชื่อว่าทุนวิภา แห่งเมืองกาลิงรัฐ พราหมณ์ชูชกนี้แกเป็นคนที่เรียกว่าไม่เหมือนปกติธรรมดาคนทั่วไป เกิดมาแม้แกจะเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ไอ้สังขารร่างกายของแกน่ะไม่เหมือนชาวบ้าน เพราะอะไร จากที่อาตมาเคยมาเทศน์เล่าให้ญาติโยมทั้งหลายฟังไปแล้วก็คงจะจำกันได้บางคน อะไรที่มันเป็นของสองสิ่งที่อยู่บนร่างกาย มันจะไม่มีความเท่ากัน มันจะเหลื่อมล้ำต่ำสูงยกตัวอย่างเช่น หูสองข้าง สังเกต ถ้าใครไปสังเกตภาพชูชกที่เขาเขียนไว้ตามฝาผนังโบสถ์ศาลาอะไรก็ตาม คนที่เขาอยู่ในฐานะเป็นศิลปินช่างเขียน หูของชูชก ข้างซ้ายมันจะต่ำข้างขวามันจะสูง รูจมูกสองรูนี่มันก็ไม่เท่ากัน สูงข้างต่ำข้าง ตาสองข้างมันก็ต่ำข้างสูงข้างไม่เท่ากัน แม้แต่มือเท้า มันจะเอียงไปหมด ยังดีนะที่ว่าแกมีปากเดียวเนี่ย ถ้าแกมีสองปากก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ปากข้างไหนจะสูงจะต่ำแกเป็นคนประหลาด แต่แกมีดีอยู่อย่าง อะไรรู้ไหม เกิดมาแกไม่ทำมาหากินอะไรทั้งนั้น ขออย่างเดียว ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าขอทาน ขอแล้วไม่ใช่ขอปกติธรรมดา ยืนขออยู่นั่นแหละไม่ร้องรำทำเพลงด้วยเรียกว่าไม่ออกแรงว่างั้นเถอะ ให้กูก็เอาไม่ให้กูก็เอา เพราะฉะนั้นคาถาชูชกอาตมาเคยให้ญาติโยมไว้จำได้ไหม โสทูชโกปินามะรามโน นี่คาถาชูชก แต่ภาวนาในใจก็เลย ขอให้ให้ ถ้ามึงไม่ให้กูก็ไม่ไปว่าไง จำได้มาเทศที่หลายปีหลายครั้ง ญาติโยมก็คงจะจดจำกัน พ่อค้าแม่ขายตลาดท่ายางหนองกล้วย บ้านลาดไปขออาตมาเรื่อยว่าโอ้ขายดีหลวงพ่อ ผักหญ้ามันจะเน่าจะอะไรใครๆเขาขายไม่ได้ของฉันขายได้ คาถาชูชกนี่ จำไว้นะโยมนะ ชูชกแกมีคาถานี้ แกก็ขอเขาเรื่อย ได้ทรัพย์ไป100 กหาปณะ ไอ้ทรัพย์100 กหาปณะที่ญาติโยมทั้งหลายไปเทียบกับอีกแล้ว ถ้าเทียบเป็นเงินไทยแล้วที่มันกี่มันร้อย อาตมาเทียบไม่ถูก เพราะว่าศึกษาไม่ถึง ถึงมันถึงก็ลืมไปบอกโยมไม่ได้เดี๋ยวผิด โยมนึกเอาเอง ไอ้ทรัพย์100 กหาปณะเนี่ยชูชกแกก็มาคิด ว่าเอาไว้ติดตัวแกไปเนี่ยภัยอันตรายมันจะเกิดขึ้นกับตัวแก ไม่วันหนึ่งวันใดก็อาจจะต้องถูกพวกมิจฉาชีพมันมาเบียดเบียน และแกก็จะได้รับ อันตรายถึงแก่ชีวิต อย่างนั้นเลยเราจะหาที่ปลอดภัย เอาทรัพย์นี้ไปฝากไว้แก่ใครสักคนหนึ่งที่เราไว้วางใจ โสพรามโนก็มานึกถึงเพื่อนพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง ว่าพราหมณ์คนนี้แหละ พอที่จะไว้วางใจได้เราจะเอาทรัพย์100 กหาปณะที่เราขอเข้ามานี่ไปฝากเพื่อนพราหมณ์ไว้ เสร็จแล้วก็เดินทางไปที่บ้านตระกูลพราหมณ์ที่เป็นเพื่อน เสร็จแล้วก็ฝากทรัพย์100 กหาปณะนั้นให้แก่เพื่อนพราหมณ์รักษาไว้ อยู่มาอยู่มาเข้าชูชก ปรากฏว่าแกหายไปนาน ไม่ย้อนกลับมาหมู่บ้านทุนวิภา พราหมณ์ที่รับฝากทรัพย์ของเฒ่าชูชก ก็ปรึกษากับพราหมณีที่เป็นภรรยา ว่าเฒ่าชูชกคงตายไปแล้วไม่มาหรอกนะ อย่างนั้นเลยเราเอาทรัพย์ของเฒ่าชูชกนี่ มาจับจ่ายใช้สอยจะดีกว่า ก็เลยตกลงกัน ใช้ไปใช้มาใช้จนลืมตัวผลที่สุดไอ้ทรัพย์100 กหาปณะมันก็หมดไป ทำยังไง หนักหนักเข้า เอกติวสางอยู่มาวันไหน ชูชกพราหมณ์แกมานึกถึงทรัพย์ของแกที่ฝากไว้กับสกุลพราหมณ์ที่เป็นเพื่อนกัน ก็ย้อนกลับไปที่หมู่บ้านทุนวิภา หวังจะไปเอาทรัพย์คืนจากพราหมณ์ที่ฝากไว้ ในระหว่างที่จะเดินทางไปใกล้จะถึงบ้านพราหมณ์ พราหมณ์ที่รับฝากทรัพย์ของเฒ่าชูชก เหลือบไปเห็นชูชกเดินมาแต่ไกลก็ตกใจ ผุนผันเข้าไปในบ้าน บอกกับภรรยาที่เป็นพราหมณี ว่าไม่ได้การแล้ว เฒ่าชูชกมันกลับมามันคงจะมาเอาทรัพย์ของมันคืน ทำยังไง เฒ่าชูชกมาถึงหน้าบ้านไม่ไว้วางใจ ตะโกนไปเลย เฮ้ย ไอ้พราหมณ์ เอาทรัพย์สมบัติของข้าที่ฝากแกไว้มาคืนข้าเสีย ข้าจะเอากลับไปแล้วว่างั้น พราหมณ์ที่รับฝากทรัพย์ของชูชก จนปัญญาไม่รู้จะบอกชูชกยังไง ทำใจดีสู้เสือก็บอกว่าขอเชิญพ่อพราหมณ์ผู้เจริญ ขึ้นมาบนบ้านบนเรือนก่อนเถอะ มารับประทานน้ำท่าให้มันสบายใจแล้วก็คุยกัน ค่อยๆตกลงก็ด้วยสันติวิธีว่างั้นเอาใจดีสู้เสือ เอาชูชกมันก็ไม่ไหวไม่วางขู่สำทับ ว่าไม่เอาละมึงเอาเงินของกูคืนมา ถ้าไม่ได้วันนี้กูจะไปแจ้งทางการ ให้ดำเนินคดีความกับมึงว่างั้น ผลที่สุดทำยังไงยังไงพราหมณ์สองคนผัวเมียก็ไม่รู้จะไปเอาทรัพย์ที่ไหนมาให้ ก็ใช้ วาจาอันสุภาพขอเชิญพ่อพราหมณ์ขึ้นมาก่อนเถอะ พราหมณ์ชูชกแกเสียอ้อนวอนก็ได้ก็ขึ้นไปบนบ้าน ก็ถาม ว่าทรัพย์สมบัติที่ฝากไว้ยังอยู่ดีเหรอ พราหมณ์ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยไปพูดกัน ก็เลยมาปรึกษากันกับภรรยาของตนที่เป็นพราหมณี ก็เอาอย่างนี้ ทรัพย์สมบัตินั้นมันหมดไปแล้ว เอาลูกสาวของเรานี่แหละ ชื่อว่าอมิตตาเป็นสาวแรกรุ่นดารุณี อายุแค่16 กว่าๆเอง แล้วยังอยู่ในความเป็นสาว แรกรุ่นสวยงาม ถ้าเราเอามายกให้เข้าชูชก เข้าชูชกมันคง ไม่เอาทรัพย์ของมันแน่ ฝ่ายอมิตตาอยู่ในห้อง ได้ยินบิดามารดาปรึกษากันอย่างนั้นก็ตกใจ ว่าน่ากลัวจะตกเป็นเมียของเข้าชูชกซะแล้ว ก็มานึกดูเอาแหละ เพื่อเป็นการสนองพระคุณค่าข้าวป้อนน้ำนมของบิดามารดาผู้มีพระคุณแก่ชีวิตตน จะยกให้ใครก็ช่างเถอะทำตามความพอใจของบิดามารดา พราหมณ์สองคนผัวเมียก็เรียกลูกสาวออกมา เท่านั้นแหละ เอาชูชกแกเห็น ลูกของพราหมณ์ที่ฝากเงินไว้ฝากทรัพย์ไว้ น้ำลายไหลยืดเลย สวย เป็นสาวแรกรุ่นจากยุคที่มีความสวยงามมาก เท่าชูชกแกก็ตบอกเลยได้การเลย ไอ้ทรัพย์อะไรที่กูฝากมึงไว้มึงไม่ให้กูกูก็ไม่ว่าหรอก ขอให้กูได้ลูกสาวมึงไปเป็นเมียกูก็พอใจแล้ว พราหมณ์สองคนผัวเมียก็บอกว่า เรายินดียกให้ท่าน เอาไปเป็นภรรยาเฝ้าปฏิบัติท่าน ขอให้ท่านรับเอาไปเถอะ เฒ่าชูชกแกก็รับเอานางอมิตดา จากพ่อตาแม่ยายที่เขาทรัพย์สมบัติไปฝากนั่นแหละ พาเดินทางมาหมู่บ้านคุณวิภา เมื่อมาถึงบ้านแก เพราะว่าแกจากไปบ้านนานแล้วเนี่ย บ้านแกก็ทรุดโทรม ผลที่สุดก็ทำการซ่อมแซมบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็บอกกับนางอมิตดาว่านี่แน่ดูก่อนเลยน้องเอ้ย ตั้งแต่นี้ไปขอให้เจ้าอยู่ที่นี่แหละอยู่ด้วยความสุขความสบาย แม้ว่าบ้านเรามันหลังจะเล็กสักหน่อยแต่ก็ขอให้อยู่ด้วยความสบายใจ วันหน้าวันหลังถ้าเรามีทรัพย์สมบัติแล้วเราค่อยขยับขยายกันใหม่ ฝ่ายนางอมิตดาก็ไม่มีความรังเกียจ แม้ว่าจะได้ผัวแก่ ได้สามีเฒ่าชรา นางก็เฝ้าปฏิบัติเฒ่าชูชกด้วยความเต็มอกเต็มใจ เพราะว่านางอมิตดานั้นเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยจริยวัตรปฏิบัติอันดี เรียกว่างามด้วยมารยาท ได้รับการอบรมมาดีว่าอย่างนั้น อยู่มาอยู่มา เกิดเรื่องแล้ว หมู่บ้านคุณวิถาเคยอยู่ด้วยความสงบ ฝ่ายพวกพราหมณ์หนุ่มๆทั้งหลาย เมื่อเห็นว่านางอมิตดามาอยู่กับเฒ่าชูชก แม้ว่าเฒ่าชูชกจะเป็นผัวแก่ผัวชรา แถมทุพพลภาพด้วย ก็มานึกเสียใจ ไอ้เมียของเรายังอยู่ในวัยสาววัยรุ่น อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันไม่เคยปฏิบัติเราไม่อย่างนางอมิตดาปนาเลยว่างั้น ผลที่สุด ก็พากันไปตำหนิติเตียนภรรยาของตน ติเตียนก็กล่าวไม่ว่าด่าด้วย ผลที่สุดไอ้เมียก็เถียง พอเถียงหนักๆเข้ามันเกิดอารมณ์โกรธก็เลยลงมือลงไม้ตบตีกัน ฝ่ายนางพรามณีในหมู่บ้าน ก็มานึก ว่าดูหรือ เราอยู่กับผัวเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ผัวเราไม่เคยทำกับเราอย่างนี้ แม้จะด่าจะว่าเราก็ไม่เคย เราจะพูดยังไงผัวเราทำตามทุกอย่าง เอ๊ะมันเป็นอย่างไร ตั้งแต่นางอมิตดามาอยู่กับเฒ่าสุภพนี่ ความผันแปรในบ้านมันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้การเลย เหตุมันอาจจะเกิดจากนางอมิตดาปนางเนี่ย ก็เลยประชุมศึกษากัน ว่าเราจะทำยังไงดี เราจะ กำจัดนางอมิตดานี่ไล่ไปให้พ้นจากหมู่บ้านจะดีไหม ในที่ประชุมของนางพรามณีเมียพราหมณ์หนุ่มๆก็ตกลงกัน ว่าเราจะต้องหาทางกำจัดอมิตดาให้พ้นไปจากหมู่บ้านให้ได้ ก็รอจังหวะ เมื่อนางอมิตดาจะไปที่ท่าน้ำ นางก็ไปตักน้ำเป็นประจำวันหนึ่ง นางอมิตดาถือหม้อน้ำไปจะตักน้ำตามปกติเป็นวัตรปฏิบัติ พวกเมียพราหมณ์เห็นนางอมิตดาเดินมา ก็ออกจากที่ซ่อนมาห้อมล้อมแล้วก็ลุมด่าว่านางอมิตดาให้บังเกิดความเจ็บแค้นในใจ ด่ายังไงรู้ไหม ดูหรือ หน้าตาก็ดี ยังอยู่ในวัยสาววัยรุ่น ทำไมหาผัวที่ดีกว่าไอ้เฒ่าสุชกไม่ได้หรือยังไง ไอ้การมันมีผัวแก่มันน่าอภิรมย์ตรงไหน มันมีความสุขตรงไหนบ้าง ถามหน่อยเถอะ ด่าด้วยความหยาบหยาบคาย หรือเจ้าเป็นคนมีเวรมีกรรม พ่อแม่ของเจ้าจึงยกเจ้าให้เป็นเมียของไอ้เฒ่าสุชก นางอมิตดาได้รับคำด่าว่าเสียดสีหยาบหยาบคายๆก็ทนไม่ได้ ก็เดินร้องไห้น้ำไม่ได้ตัก ถือหม้อน้ำเปล่ากลับไปบ้าน วายเฒ่าสุชกนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน เห็นอมิตดาเดินร้องไห้มาแต่ไกลก็ร้องถามสำทับไป ว่าน้องร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรเจ้าเหรอ นางอมิตดาเขาบอกว่าตั้งแต่นี้ไปนะฟังไว้ให้ดีพ่อพราหมณ์ เราจะไม่ไปตักน้ำที่ท่าน้ำอีกแล้วว่างั้นเพราะอะไร เพราะไปไม่ได้ ศัตรูมันเกิดขึ้นแล้ว งานการทุกอย่างเราจะไม่ทำแล้ว เฒ่าสุชกจะต้องปลอบประโลมเอาใจเมียสาวของแก เอาละเอาละไม่เป็นไรต่อไปนี้หน้าที่ของการบ้านการเรือนการตักน้ำตักผ้าหาฟืนหาไฟต่าง แม้แต่การหุงหาอาหารเป็นหน้าที่ของพี่เอง พี่รับเป็นภาระจะทำให้ขอให้เจ้าอยู่อย่างสุขสบายเถอะ ไม่ต้องทำงานทำการอะไร นางอมิตดาก็บอกว่าไม่ได้หรอกพ่อพราหมณ์ คนโบราณเขาถือ ว่าสกุลพราหมณ์ถ้าใครใช้ให้ผัวทำงานบ้านแทนเมีย สกุลนั้นจะไม่มีความเจริญ เพราะฉะนั้นท่านทำอย่างนั้นไม่ได้ ท้าวชูชกก็บอกไม่เป็นไรหรอกพี่ทำด้วยความเต็มใจ ผลที่สุดท่านกล่าวว่า เทพธิดาก็ดลใจนางอมิตดา ว่าเอาอย่างนี้ ท่านต้องไปหาข้าทาสาทาสี มาเป็นข้าทาสรับใช้เรา เราจึงจะอยู่กับท่าน ถ้าหากว่าท่านไม่ไปหา ข้าทาสีทาสาพูดกันง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเราก็คือคนใช้นั่นแหละ ให้มารับใช้เรา เราจะอยู่กับท่าน ท้าวชูชกก็บอกว่าจะไปหาที่ไหน เวลานี้ทรัพย์สมบัติของเราก็หมดไปแล้ว ที่เป็นคนยากจนขัดสนสติปัญญาก็ไม่มี ไอ้ทรัพย์สมบัติอะไรอะไรมันก็หมดแล้วเพราะว่าพ่อแม่เอาไปใช้จนหมด จะไปเอาที่ไหน เพราะฉะนั้นที่หมดปัญญา ลองว่างั้น นางอมิตดาก็บอกว่าถ้าหากว่าท่าน ไม่ทำตามที่เราต้องการ จำไว้นะ เราจะทำความแค้นเคืองในใจ ให้เป็นทุกข์หนักแก่ท่าน เราจะไม่อยู่กับท่านต่อไปแล้ว จำไว้ เมื่อท่านไม่มีเรา เราจะเกิดความว้าเหว่ใจ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงเทศกาล งานในหมู่บ้านนักขัตฤกษ์ เราจะแต่งตัวให้สะสวย แล้วก็จะไปเที่ยวกับพวกพราหมณ์หนุ่มๆเรียกว่าไปอยู่ในกลุ่มพราหมณ์หนุ่มๆว่างั้นเถอะเพื่อเป็นการเย้ยท่าน ท้าวชูชกก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่างั้น มันจะได้อะไรเจ้ายังสาวยังแซ่อยู่จะทิ้งให้เราเดียวดาย เพราะเรารักท่านมากว่างั้นไม่ได้ รักมากหวงมาก เจ้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้ นางก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ท่านต้องไปหาข้าทาสมาให้เป็นข้าทาสรับใช้เรา พราหมณ์ชูชกก็บอกว่าจะไปหาที่ไหน ก็บังเอิญเทพธิดาสนใจนางอมิตดา นึกถึงพระเวสสันดร ที่พระองค์เสด็จออกไปถือเพศ เป็นนักบวชอยู่ที่เขาวงกต ก็เลยบอกว่าเวลานี้พระเวสสันดรพระชาลีกัณหาพระนางมัทรี ไปอยู่ที่เขาวงกต ถ้าท่านไปหาพระเวสสันดรไปขอ กัณหาชาลีมาเป็นข้าทาสรับใช้เรา พระองค์มีจิตเปี่ยมไปด้วยศรัทธา ภาษาทะ กำจัดมัจฉริยะคือความตระหนี่ พระองค์ก็จะมีความยินดีพอใจ ยกสองกุมารให้แก่เรา เอาชูชกก็บอกว่าจะไปได้ยังไง ระยะทางจากที่บ้านเรานี่ไปเขาวงกตมันไม่ใช่ไกล มันไกลแสนไกล และเวลานี้พี่ก็แก่ทุพพลภาพชรามากแล้ว ถ้าขืนไปก็คงไม่ได้กลับว่างั้น จะไปไม่ได้ไปไม่ได้ นางก็ประชดประชันพูดจาแดกดัน เอาชูชก ว่าท่านเป็นคนขี้ขลาด ยังไม่ทันจะออกป่าก็กลัวซะแล้ว เปรียบเสมือนคนที่ยังไม่เคยออกรบ ยังไม่ทำการยุทธหัตถีหรือการรบราฆ่าฟัน ท่านยังไม่เห็นศัตรูก็ยอมแพ้ซะแล้ว ถ้าท่านไม่ไป ตามที่เราขอร้อง จำไว้นะ ท่านอยู่คนเดียวเลยเราจะจากท่านเราจะไม่อยู่กับท่าน เท่าชูชกได้ฟังเมียสาวพูดอย่างนั้นก็เลยมาฉุกคิดได้เอาไหม ก็บอกว่าอ้าว พี่ก็ตกลงในอันที่จะไปตามคำที่นางต้องการ เตรียมเสบียงใส่ถุงให้ไว้ ข้าวตังตะตุ่มก้อนตะตุ่มผง พริกหอมกระเทียมที่จะเป็นเสบียงในการเดินทาง นางอมิตดาก็จัดเตรียมสิ่งของตามที่เฒ่าชูชกต้องการ ให้พอเพียงแก่การเดินทาง ใส่ถุงใส่ไข่เป็นที่เรียบร้อย ในเช้าวันนั้น ก่อนที่เฒ่าชูชกจะออกจากบ้านจากนางอมิตดาไป แกก็จัดแจง เครื่องแต่งตัว ทำตนเป็นเสมือนนักบวชเป็นดาบสเพื่อเป็นการตบตาประชาชน พูดกันง่ายๆที่หลอกเขานั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง และแกก็หันมา สั่งอมิตดา ว่าถ้าหากว่าพี่ออกจากบ้านไปแล้ว ระวังตัวหน่อยนะ โดยเฉพาะกับพวกพราหมณ์หนุ่มๆอย่าไปเสวนาอย่าไปคบหาสมาคมกับมันมากนะ พี่ไม่ค่อยไว้ใจว่างั้น ระวังเนื้อระวังตัวให้ดี เสร็จแล้วแกก็ไปทำการซ่อมแซมบ้านเรือนของแกให้มีความมั่นคงแข็งแรง ป้องกันพันอันตรายในอันที่จะมา ทำร้ายหรือเบียดเบียนอมิตดาซึ่งเป็นเมียสาวของแก เสร็จเรียบร้อยแกก็กล่าวคำอำลานางอมิตดา ใบหน้าของแกก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำตา หลั่งไหลออกมา ด้วยความอาลัยความเสียดาย ไอ้ใจแกก็คิด ว่าถ้าไม่จำเป็นนะกูไม่ไปหรอก คิดยังไงยังไงก็คงไม่ไปแน่ แต่นี่มันเสียอ้อนวอนไม่อยากจะขัดใจเมียสาวออกไปก็ไป ก็คิดไปคิดมาไปแล้วคงไม่ได้กลับว่างั้น ผลที่สุดแกก็รับ ไอ้ถุงไถ่ที่บรรจุเสบียงที่นางอมิตดาจัดไปให้ ใส่บาตร เสร็จเรียบร้อยก็บอกอมิตดาว่าพี่ไปแล้วนะ กลางค่ำกลางคืนปิดประตูใส่กลอนให้แน่นหนา ใครมาเคาะประตูมาเรียกอย่าเปิดเด็ดขาดเชียวนะอยู่แต่ในบ้านในเรือน รอคอยจนกว่าพี่จะกลับมา เสร็จแล้วแกก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เขาวงกต ในระหว่างนั้นเองท่านกล่าวว่าเทพยดาก็บันดาลดลใจ ให้เข้าชูชกเดินไปในแนวทางที่จะไปเขาวงกต ในระหว่างนั้นก็ไปพบกับฝูงสุนัขของพรานเจตบุตรซึ่งเป็นพรานไพร ที่ได้รับบัญชาจากพญาเจตราให้เป็นผู้ดูแล